สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะมา มาเล่ามาเตือนดีกว่า ยังไงดี สำหรับคนที่เข้ามาในประเทศสวิตโดยใช้วีซ่าเยี่ยมเยือนหรือวีซ่าท่องเที่ยว สาม เดือนนะคะ คือวีซ่าพวกนี้คือไม่สามารถทำงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นะคะ คุณสามารถไปลงเรียนภาษาเยอรมัน ลงเรียนคอร์สอะไรต่างๆที่มันเป็นระยะสั้นที่เขาอนุญาตได้ แต่คุณไม่สามารถไปรับจ้างทำงานได้นะคะ นั่นคือผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผิดทั้งคน ผิดทั้งตัวคุณ แล้วก็ผิดทั้งคนที่ให้งานคุณนะคะ คืออมันก็จะมีหลายคนที่เข้ามาแล้วก็อ่ะมาสามเดือนมาหางานทำอะไรอย่างเงี้ย คือคุณอาจจะคิดอย่างนั้นได้ แต่โดยหลักการแล้วคือมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วถ้าโดนจับได้ขึ้นมานี่คือคุณถูกแบนเลยนะ ก็คือเขาจะแบนคุณเลยนะ แล้วเขาก็จะปรับคนที่เป็นนายจ้างของคุณด้วย คือมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากนะคะ ตอนที่เรามาใหม่ๆนะ คนที่รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คน คนที่รู้จักคืออ่าสามีเราเขามีน้องสาว อ่า แล้วก็พี่ พี่ชายของสามีน้องสาวเขามีร้านอาหารนะคะ เขามีร้านอาหาร ตอนนั้นก็ ก็คือเขาหาคนแหละ เขาหาคน อืม เขาก็ถามว่า เนี่ย เราได้ permit หรือยัง เราได้ permit หรือยัง อ่า ถ้าได้ permit แล้วเขาก็จะ เออ เราไปทำงานเป็นผู้ช่วยเชฟได้ ก็คือไปช่วยที่นู่นได้นะคะ คือเขาจะถามก่อนว่าเรามีไหม เพราะว่าถ้าโดนตรวจสอบเข้ามานี่คือแบบเขาก็โดนเราก็โดนนะคะ ทำอะไรก็คือทำให้มันถูกต้องตามกฎของเขานะคะ เราก็จะไม่มีใครมาว่าอะไรเราได้นะ เราก็บอกว่า อืม เรามี ตอนนั้นก็ได้ใบ permit B มา ได้ใบ permit B มาแล้วนะคะ ก็ ก็ไปทำ ก็ไปทำ คือจริงๆเขาแบบใจดีมากเลยนะ เขาใจดีมาก ใจดี เพื่อนร่วมงานดี แต่มันก็ แต่เราก็ออก <laughs> เราก็ออกนะคะ เราก็ออก เราอยากจะทำอะไรที่มันได้ใช้ความ อืม เรียกว่าอะไร ไม่อะ เราก็ออก อืม ก็เลย มาบอกเฉยๆนะคะ เผื่อใครจะยังไม่รู้ แล้วสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีแบบว่า หา หารับงานจาก คนนอก ยูโรนะคะ คือเขาจะให้งานคนในยูโรก่อน คนที่มีพาสปอร์ตของ ของยูโรสามารถเข้ามาสมัครงานหางานในสวิตเซอร์แลนด์ได้ ถ้าคุณมีพาสปอร์ตนะ อืม แต่ถ้าคุณมีพาสปอร์ตของเมืองไทย อยากจะมาสมัครงานของ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย แต่คุณไม่มีใบอนุญาตทำงาน มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ ยากมากๆ มันต้องเป็นงานเฉพาะที่เขาจะต้องจ้างคุณจริงๆอ่ะ เจ้านาย นายจ้างอ่ะ เขาถึงจะออกใบอนุญาตการทำงานให้คุณ เขาถึงจะทำวีซ่าทำงานให้คุณได้ ถ้าจะบอกว่าเออจะมาเก็บผลไม้ จะมาทำสวน สามเดือน หกเดือนที่สวิตเซอร์แลนด์ ไม่มีนะคะ ไม่มีจริงๆ ถ้าจะมีอะไรพวกนั้นคือต้องไปหาดูอะไรที่มันถูกกฎหมายจริงๆอะ แต่คือมันไม่มีอะ อย่าให้ใครมาหลอกเอาเงินคุณได้นะคะ เอาจริงๆ เตือนด้วยความหวังดี ไม่มี ถ้าจะมาทำงานในสวิตเซอร์แลนด์โดยที่ไม่ได้แต่งงานกับคนที่ อาศัยอยู่ในสวิต อืม มันจะค่อนข้างยากนะคะ จะค่อนข้างยากมากๆ ฉะนั้นตรวจสอบดูดีๆนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า อืม ผิดกฎหมายแล้วโดนจับขึ้นมานี่คือแบบว่ามัน มันก็เสียประวัติเราอะเนาะ โอเค มา มา มาบอกเล่า มาแจ้งเตือนแค่นี้ค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ